กัดกัดกัด กัดดึงเลย กี้เนี่ย กัดหรือตบก็ไม่รู้ ใครไม่ขึ้นวะ แต่กระชากเลยนะ กระชากรู้เลยว่ากัดอ่ะ คันตึ้ง นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงก็ดีดีครับ <laughs> นั่นไง ใส่สวยด้วยนะ ใส่สวยด้วยก็ดีครับผม <laughs> บอกแล้วต้องเปลี่ยนแผน แผน B ครับแผน B ก็ดีจัดเต็มนะครับผมไซส์ประมาณเกือบครึ่งโลครับตัวนี้ กัดเข้าไปครับผมนี่ก็ดี <laughs> ลมแรงต้องอาศัยเอาอย่างนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยครับกระดี่จัดเต็มอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเหยื่อตัวเล็กปลาไม่ค่อยระแวงครับผม สุดยอดมากครับกระดี่จัดเต็ม